สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันอีกตามเคยนะจ้า ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มของฟินแลนด์แล้วนะพี่น้อง ก็ยังสว่างเนาะจ้ะ พุ้นเด้ ต้นหมากต้นไม้เนาะพี่น้อง เพิ่งพาน้องหมาไปย่างมาเสร็จเนาะจ้ะ แฟนเอาน้องหมาขึ้นไปไว้บนบ้านก่อน หมู่เจี๊ยบสิพากันไปซื้อของเนาะจ้ะ อยู่ห้าง เพราะว่าเอมินลูกชายนี่มื้ออื่นได้ 4 เดือนเนาะจ้ะ เขาสามารถกินพวกแบบ พวกผลไม้เหลว พวกแบบ คือว่าจั่งใดล่ะ สำหรับเด็กน้อย 4 เดือนเนาะจ้ะ เขาสิมีอยู่ในห้างสำหรับเด็กน้อย เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าคลินิกหมอประจำตัวนั้นเขาสิให้ตารางมาว่า 4 เดือนให้กินอิหยังได้แน่ 5 เดือนจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็สิไปหาซื้อเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็สิไปหาซื้อพวกนมเสริมเนาะจ้ะ นมเสริมให้เอมินลองกินเบิ่ง เพราะว่าบางเทื่อเจี๊ยบไปบอกธุระจั่งซี้ก็เอาไปฝากไว้กับแม่เพิ่นจั่งซี้ก็ให้เพิ่นกินนมเสริมเอาเนาะจ้ะ เพราะว่านมที่เจี๊ยบสต็อกไว้ก็เริ่มหมดแล้วเนาะจ้ะ แต่ก็ปั๊มไว้เรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ก็สิไปหาซื้อพวกแบบแพมเพิร์ส แล้วก็ผ้าเช็ดชู่เปียกนะจ๊ะ พุ้นน่ะ เพิ่นนอนหลับ ถุงเท้าก็ใส่คนละสี <laughs> โอ้ย มื้อนี้ฮ้องไห้เกือบทั้งมื้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง ยากยากมื้อนี้ รู้สึกว่ามื้อนี้ยากอีหลีเอมิน หรืออากาศมันร้อนนำบ่ เพราะว่าฟินเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็เปิดหน้าตรงหน้าต่างก่อนนะ แต่ว่าเปิดพัดลมอยู่จ้ะ แต่ว่าเจี๊ยบบ่ได้แบบ เขาเรียกว่านะ เอาพัดลมจ่อเพิ่นนะจ้ะ เอาแบบว่าเปิดแล้วก็ทิ้งไว้ไกลๆ เนาะจ้ะ เขาบ่ให้เปิดแบบว่าท่อเลย แบบเขาบ่ให้เปิดแบบว่าใส่หน้าเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยปรับอุณหภูมิบ่ทัน แล้วก็เฮ็ดเดี๋ยวแบบสามารถทำให้เด็กไม่สบายได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็ยืนถ่าพ่อเพิ่นมา ถ่าอยู่แถวจอดรถเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็สิค่ำมืดช้าพี่น้อง พุ้นแหละ 4-5 ทุ่มพุ้นแหละ มืด อาศัยว่าถ้าว่าเอมินกินนมเสริมแล้วบ่เป็นอิหยังเนาะจ้ะ หรือบ่แพ้ หรือบ่อิหยังซี้ เจี๊ยบก็สิเริ่มเฮ็ดวิดีโอคลิปพวกแบบกินส้มตำให้เบิ่งเนาะจ้ะ หรือแบบหาหมู่เว้าเนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็อยู่บ้านผู้เดียวนำ พี่สาวเพิ่นก็ พี่สาวเจี๊ยบก็เขาสิมาเยี่ยมก็บ่เดือนกรกฎาก็สิงหาเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ เอมินจะได้เจอป้าหยองแล้วพุ้นนะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันเนาะจ้ะ คลิปอยู่ในห้าง เดี๋ยวจะสิถ่ายให้เบิ่งว่า พวกที่ว่าสิไปหาซื้อพวกอาหารสำหรับเด็กน้อย 4 เดือนเนาะจ้ะ สิมีหยังแหน่ ไปดูกันเลย นี่เด้พี่น้อง เฮามาเห็นแล้วนี่เด้ ที่สำหรับไว้ให้เด็กน้อยกิน นี่ ผลไม้เนาะจ้ะ นี่สำหรับ นี่ไง เด็กน้อย 4 เดือนขึ้นเนาะจ้ะ ก็สิมี อันนี้สำหรับ เอโต What this one for what is him have number 6 in here?
6 months.
6 months. อันนี้สำหรับ 6 เดือนเนาะจ้ะ เขาสิมีเลขบอกเนาะพี่น้อง เราจะใส่เบิ่ง อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้ลูกแพรสำหรับ 4 เดือนเนาะจ้ะ นี่เด้ อันนี้ 4 เดือน อันนี้กล้วยกับ บานาน่า กล้วย แล้วก็อะไรนะ โยเกิร์ต นี่เด้ พวกสิมีหลายรสชาติเนาะจ้ะ มะม่วงก็มี จั่งซี้ก็มี มีหลายอย่างเนาะจ้ะ สามารถเลือกได้เลย แต่ว่าเราต้องเลือกว่าลูกเรา 4 เดือน เราก็ต้องเบิ่งเลข 4 เนาะจ้ะ เลข 4 เขาสิกำหนดไว้ว่าเราสามารถซื้อให้ลูกเรากินได้ นี่ มันจะบอกว่าผลไม้ 100% เนาะพี่น้อง เยอะมากอะ เลือกไม่ถูกเลยอะ พี่น้อง มันหลายอีหลี มันจะใส่เบิ่งอันแบบไกลๆ เนาะ โอ้โห เบิ่งอะ อันนี้คือภาพไกลๆ เนาะจ้ะ เบิ่งขนมยังมีเลย พวกขนม ล่อเด็กน้อยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอันนั้นนะ พวกแบบของกินเล่นนะจ๊ะ นี่เลย สำหรับเด็กน้อยคือกัน อันนี้สำหรับ 15 เดือนนะจ๊ะ ก็ปีกว่า ปี 3 เดือนนะจ๊ะ นี่ดี อันนี้แบบของเหลว มีกล้วย มีแอปเปิ้ล อันนี้สำหรับ 6 เดือน ลูกเจี๊ยบยังกินบ่ได้ มีเยอะมากให้เราเลือก Have so much อันนี้ก็แผนกนมนะจ๊ะ เกี่ยวกับนม นี่เด้นม อันนี้นมแบบ อันนี้แบบกล่องนะจ๊ะ อันนี้ 6 เดือนขึ้น นี่เขาสิมีสัญลักษณ์บอกเราว่า 6 เดือนขึ้น อันนี้ สูตรใดสูตรใดเราก็เลือกเบิ่ง อันข้างเทิงแบบเป็นกล่องนั่นแบบบ่แม่นเป็นกล่องนี่เป็นโหลเนาะ เออมันโหลบ่ นี่แบบนี้ เป็นแบบชงเนาะจ้ะ เจี๊ยบว่าแบบชงดีกว่าพี่น้อง เพราะว่ามันสามารถประหยัดได้เนาะ เวลาชงเราใส่น้ำจั่งซี้ แต่ถ้าแบบกล่องแบบเนี้ย เวลาเราเปิดมันก็แบบ อาจจะเสียง่ายเนาะพี่น้อง เสียง่าย ว้ายลูกชายตื่นแล้ว บาย บาย ตื่นแล้ว ยืยยืยยืยอันนั้นก็แพมเพิร์สหลายอย่างเนาะพี่น้อง อันนี้ก็นี่เด้ อันนี้ก็พวกแบบเขาเรียกว่าหยัง This one about food บ่ อันนี้อาหารสำหรับเด็กน้อยเนาะพี่น้อง food this one 1 year or 1 year 4 3 year อันนี้สำหรับ1ปีถึง3ปีเนาะพี่น้อง นี่เลข1เลขถึงเลข3ขีดแล้วก็ตัว V เนาะจ้ะ1ถึง3ปี อันนี้พวกซอสสปาเกตตีนี่เห็นบ่อันนี้ก็แบบ พวกแบบปลาแซลมอนแล้วก็พาสต้าเนาะพี่น้อง1ถึง3ปี เขาก็สิมีหลายอย่างให้เราเลือกหั้นเดะ นี่ เด็กน้อยมันสิได้บ่เบื่อเนาะพี่น้อง อันนี้แถบนี้ของ1ถึง3นะจ๊ะ1ถึง3ปีอ๊ะจ๊ะเอ๋อันนี้8เดือนนะคะ นี่ พวกไอ้มันฝรั่งแล้วก็ปลาแซลมอนเนาะพี่น้องนี่เด้มันก็จะเป็นเหลวๆเขาเฮ็ดมาเรียบร้อย แต่ว่าเราสามารถเฮ็ดสดเองก็ได้ เอามาบดอิหยังเอง เราเฮ็ดเองมันก็สิดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าโภชนาการมันสิได้บ่เสียไปเนาะพี่น้อง อย่างว่าแหละพวกกระป๋องมันก็สะดวกสบายก็จริง แต่ว่าสารอาหารครบบ่มันก็ครบ แต่ว่ามันบ่เท่าที่เราเฮ็ดใหม่เนาะ อันนี้นี่เด้เอมินกินได้แล้วแบบนี้ สี่มะม่วงเฮ็ดว่าเพิ่นสิเริ่มท้องผูกแล้วจ้ะ ให้กินมะม่วง อันนี้8เดือน เยอะมาก อันนี้ของ5เดือน นี่ของเอมิน4เดือน ผลไม้รวม นี่4เดือน ประมาณ1ยูโรนะจ๊ะ แอปเปิลนี่สิลองให้เพิ่นกินนะจ๊ะ ตระกูลผลไม้แบบเปรี้ยวๆเนาะพี่น้อง นี่เด้เฮ็ดทำให้เขาขับถ่าย ก็สะดวกสบายเนาะเอ้ยพออยู่บ่ แฟนซื้อนี่พี่น้อง มันฝรั่งกับแครอท Yep. Yo. No have เหรอ Mitä? Yeah, I know, but I want about for do with water. Is this one when we open no have for close.
Okay.
Yeah, I know, but you read เหรอ For not no have garlic toast. No have garlic toast same.
Garlic.
Garlic toast. You look already for allergic same.
You see how much I want it.
Yeah, but we not drink every day this one. สิลองกินยี่ห้อนี้เนาะพี่น้อง นี่ ยี่ห้อนี้ ลองเบิ่งก่อน บ่ฮู้ว่าสิแพ้บ่ แพมเพิร์ส แพมเพิร์ส อันนี้ แพมเพิร์ส โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะไปหาซื้อของต่อนะจ๊ะ นั่นแหละที่ว่ามาให้มาเบิ่งผลไม้เกี่ยวกับแบบสำหรับเด็กน้อย4 เดือนขึ้นไปเนาะจ้ะ บ๊ายบาย แล้วพ้อกันเด้อพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้า